สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่เกมใหม่ของค่าย Garena นะฮะ กับเกมที่มีชื่อว่า Delta Force เกมนี้เนี่ยเขาจะมี สอง โหมดให้เราเล่นนะฮะ นั่นก็คือโหมด Warfare และก็โหมด Operation นะฮะ โหมด Warfare นะครับ เป็นโหมดการต่อสู้บนแผนที่ขนาดใหญ่ รองรับผู้เล่นได้พร้อมกันสูงสุดถึง หกสิบสี่ คนครับ โดยผู้เล่นจะได้เผชิญหน้ากันในสมรภูมิแบบ สามสิบสอง ต่อ สามสิบสอง ทั้งภาคพื้นดินบนอากาศและกลางทะเลนะฮะ ส่วนโหมด Operation เนี่ยก็จะเป็นโหมดวางกลยุทธ์นะครับเพื่อค้นหาและยึดครองทรัพยากรจากฝ่ายตรงข้าม โดยผู้เล่นจะต้องจัดตั้งทีม สาม คนเพื่อสำรวจแผนที่โอ้นี่หน้าตากูหล่อขนาดนี้นะเหมือนเนมาเลย <laughs> มีตัวละครด้วยเฮ้ยเฮียเจ๋ง นี่แสดงว่าตัวละครแต่ละตัวก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไปเนี่ยมีรถถังมีเฮลิคอปเตอร์โอ้นี่ไม่มีเพื่อนเลย ผมน่าจะเป็นคนแรกเลยนะที่ตื่นมาเล่นเช้าขนาดนี้ <laughs> คือผมโหลดตั้งแต่เมื่อวานแล้วไง
Get ready, soldier.
โอ้ยมีคนหน้าตาเหมือนผมอีกสองคนด้วยเว้ย ในฐานะฝ่ายบุกคุณจะเริ่มเคลื่อนพลจากฐานของฝ่ายบุก ตื่นตัวเอาไว้และเตรียมพร้อมสำหรับการบุก ได้เลย โอ้โหงานภาพ
Capture this sector.
เจ๋ง
Give them any
ลุย This is Sparta ไม่ใช่ละไม่ใช่ละเฮียคนเขิมเลย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเล่นเกมนี้ต้องใช้สมองฮะ อย่าใช้ความห้าวในการลุย โอ้ยงานภาพโอ้โหโคตรสมจริง เฮ้ย โอ้ยิงอะไรบุ้มบัมวะเนี่ย นี่เป็นไงผม เอ้ยอย่ามาท้าทายกับระบบ ประสบการณ์การเล่นเกมแบบเนี้ยผมมีมาเยอะ
Allied troops neutralizing objective Alpha.
อ่าเป็นไงสองศพแล้ว อุ้ยหลบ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  มันมีที่กำบังฮะต้องใช้ให้เป็น อ่าเป็นไงฝีมือของแท้ ยึดเอยึดเอยึดเอ
Tactical gear and gadgets will help you gain an advantage during the battle.
อุ้ยเฮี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 ย พลทหาร โอ้ถ้าเล่นกับเพื่อนนี่น่าจะมัน เฮ้ยมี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  โอ้ไปแล้วไปแล้ว โอ้โหโอ้โห ให้ภาพมาเล่าคุณผู้ชม อุ้ย อุ้ย
Smoke barrage ready.
Sector Alpha captured. Eliminate remaining enemy forces.
ยิงไม่โดน โอ้ยผมเจ็บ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  เออ อู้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 อย่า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  โอเคมันมีฮิวตัวเอง เฮ้ยขอบ้าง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  ขอบ้างพ่อหนุ่ม เออ
Attack! Keep them out!
โอ้โหไกลเหลือเกิน ไป ไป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  ไอ้ผมว่าถ้าเล่นกับเพื่อน work ว่ะจริงๆโอ้โหโอ้โห เราต้องไปบุกยึด บี ทู ฮะ โอ้ โอ้ กูยังไม่ได้ทำใจลาพ่อลาแม่เลย <laughs> ให้ทายเถอะโอ้โห ทำไมมีผมวิ่งมาอยู่คนเดียววะเนี่ย Cover me cover me
Allied troops launching an assault on objective Bravo one.
เดือดปะโคตรเดือดเลย ตรงนี้น่าจะเยอะนะผมว่า ต้องไปบุกยึด บี ทู นี่เอ้า เอ้าอะไรอะไรอะไร โอ้ยเฮียโอ้เยอะเยอะเยอะโอ้โอ้ ไม่นะ เดี่ยงไปแล้วหนึ่งคนนะฮะ อู้ ประสบการณ์พี่เยอะไอ้หนู
Engaging at objective Bravo one.
อู้ Oh my god
Taking over objective Bravo two.
Oh my god I'm down bro I'm down bro I need help หมอช่วยด้วย โอ้เพียบเลย
I'm injured!
หมอ ไปแล้วกูโดนทิ้งเดียวดายแล้ว ไม่เป็นไร เรียบร้อย รอเกิด ไปตรงนี้แหละอะเดี๋ยวมึงเจอ เจ ซี บี ลุยแม่งเออดู ดู กองกำลัง เออ
Objective Bravo two clear.
ดูการเล่นไว้
Stay frosty. Our forces are well.
มาทำไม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 เออมา ถ้ากูจะเก่งขนาดนี้ เออลุยเดียว คุณดูการเล่น เออไปยังไง สนุกแล้วกูมึงมา
We have captured an objective.
ทั้งกองทัพ ไม่จำเป็นต้องมีพวกเอง ลุยเดียวได้เว้ยโอ้โหเรียบร้อยกูอีกแล้ว โอ้ มาแล้วอ๋อขอบใจมาก I love you brother I love you brother I love you โอ้ในที่สุด กูต้องไปช่วยเพื่อนละถึงคิวที่เราต้องไปช่วยเพื่อนบ้างฮะ
Our forces are moving to attack.
เฮ้ย เออ I'm coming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  เอาเฮียพวกเดียวกัน <laughs> ยิงพวกเดียวกัน
Attack.
เฮ้ยมีคนมาช่วยฮะ มึงไปล้มอยู่ไหนวะน่ะ โอเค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  มา
Objective Bravo two clear.
โอ้ยระเบิดระเบิดโอ้โหย อืม Come on bro โอ้โหเยอะ Fall back Fall back จะมีตรงนี้อีก
Artillery barrage ready.
โอ้โหเฮียโคตรมัน เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว I will help you I will help you Give me a moment อดทนไว้ พลทหาร
Strategic beacon
โอ้กูเพิ่งช่วยมึง I'm gonna help you Give me a moment
Hold on, don't mess up again.
Come on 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 Alright โอเค โอ้โอ้ มันต้องไปยึดตำแหน่งอื่น บี วัน ไปแล้ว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  เล่นแบบไม่ได้ยึดตำแหน่งเลยกูลุยอย่างเดียวโอ้ย หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนไอ้พวกนี้ไม่เคยดูหนังสงครามเหรอวะ มันต้องค่อยๆเล่น เออมันมันไม่ใช่แบบการ์ตูนอนิเมะนะเว้ยโชเนนวิ่งไปแล้วบุกยิงเงี้ย โอ้โหมีกระโดดข้ามประตูด้วยโอ้โหเดือด ต้องค่อยๆเล่นนะต้องใจเย็นต้องใจเย็นเนี่ยต้องค่อยๆหลบเข้า นี่นี่โอ้ยเฮียไม่โดน โอ้เยอะอยู่นะ โอ้โหเยอะ เดือดเลยฮะเดือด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  อุ้ย คอมิง
Allied troops launching an assault on objective Charlie.
อย่าเพิ่งตาย ลุกขึ้นมาเออ โอ้ยเข้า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  โอ้โอ้ อุ้ยไม่ดีไม่ดีไม่ดีโอ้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  ดอกแล้วกู โอ้โหไม่น่าเลย โหยหาความรักความเมตตาเลยไหมล่ะ
Attack! Keep them out! eighty percent of our troops remain. Continue to push.
อุ้ย อ่าโอ้อีกแล้ว โอ้ my god
My bad!
โอ้ยคาเลยกูคาแล้วกูจังหวะนี้ เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย อย่าเพิ่งตายเพื่อน
Mess up again.
เห็นไหมผมช่วยเหลือพวกคุณตลอดคุณเคยช่วยเหลือผมไหม มันต้องทำงานกันเป็นทีมไอ้บ้า กูเข้าไปลุยเดียว ไม่ดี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  ใจเย็นฮะใจเย็นเกมแบบนี้ต้องใจเย็น ไปค่อยๆบุกค่อยๆเจาะไป มันจะเจาะแบบรวดเดียวไม่ได้
Allied troops launching an assault on objective Charlie.
อุ้ยเฮีย หน้าผมนี่เพียบเลย โอ้ยหมดแล้ว
Attack! Keep them out!
อ่ะเติมกระสุนก่อนเรียบร้อยครับยึดได้แล้ว รอก่อน พลทหารยี่สิบวิยี่สิบวิโอ้โหมึงมาตายเลยตรงนี้
An objective.
เฮียมาตายเลยตรงนี้วะ อุ้ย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  อุ้ย จะช่วยไงวะ โอ้โห โถ่เอ้ย ดันมาตายตรงแบบ ที่ที่มันเยอะ ช่วยหน่อยสิ ช่วยหน่อยเออขอบใจ Your mix เขาช่วยผมหลายรอบอยู่นะ เหลี่ยมนี้ไม่ดีเลยวะผมว่าเหลี่ยมนี้ไม่ดี โอเค ว้ายเยอะ คิดว่ากูเป็นขุนพันเลยไงวะ โอ้โห โอ้โห ว้ายเฮ้ยเชี่ยเยอะโอ้โหโอ้ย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 เยอะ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  I need backup right now. โอ้โห โอ้ยโอ้ยเจ็บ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  Come on come on come on come on อุ้ยระเบิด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 เหลี่ยมนี้ไม่ดีเลยฮะเหลี่ยมนี้ไม่ดีไม่ดี
Started our offensive. Break through enemy lines.
โอ้โหกูโดนลุมไม่เฉยนะหมอ หมอช่วยด้วย ช่วยด้วย เอ้ยมึงหลายๆตัว ช่วยหน่อย ช่วยกูหน่อย <laughs> โอ้โห ใช่ไอ้พวกไร้น้ำใจ โอ้โห โอ้โห ไม่มีคนช่วยกูเลย ไอ้ โอ้ไม่ โอ้เฮ้ย เพื่อนเพื่อนยากเพื่อน โอ้โหไม่มีเลย โอ้เรียบร้อย โถ่เอ้ยไร้น้ำใจจังเลยวะ ว้ายเฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย โอ้ยเยอะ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  หาที่กำบังก่อน โอ้ย โอ้โหข้างบนล้มอีกแล้วโอ้โห
Has fallen into enemy hands.
โอ้โหแม่งล้มคู่เลย เราจะตายคู่ด้วยกัน คูโบริ เจ้าเห็นทางช้างเผือกนั่นไหม ไอ้บ้า ไปแนวนั้นได้ไงวะงงตัวเองเหมือนกัน อุ้ยล้มไกลมาก อะไรผมยังได้ที่หนึ่งอยู่ <laughs> ขิงไว้ก่อน มาแล้วเพื่อนนายคือความหวัง โอ้โห โอ้โหขอบใจมาก โอ้ขอบใจมากเพื่อน อ๋อ
We've passed the halfway mark.
ขอบใจมากขอบใจมากขอบใจมากไม่นะเพื่อน ไม่นะเพื่อน
Hold on! Don't mess up again!
เราจะช่วยเหลือกันแล้วกันไอ้มิกซ์ ชื่อมิกใช่ไหมยูมิกอะ ไอ้มิกมิกตรงนี้ไม่ดีมิก ไอ้มิกมึงล้มอีกแล้ว โอ้ ให้ตายเถอะมิกเราอยู่ใกล้กับศัตรูเกินไปมองไม่เห็นเลย เราต้องเข้ายึดสองนะฮะ อุ้ยระเบิด ต้องเข้ายึดสองแล้วอ่ะไม่งั้นไม่ได้ฮะ มัน ชิงไหวชิงพลิบไปมานะ ตอนนี้เราได้เปรียบอยู่นะลูกเกมเนี่ย ตายแล้วหนึ่ง โอ้ ว้าวเยอะจังวะ โอ้เยอะเยอะเยอะ Come on come on come on คือมันจะมัวแต่ยิงอย่างเดียวไม่ได้อะมันต้องเข้ายึดนะฮะเกมนี้ ซึ่งมันยังไม่มีคนบุกเข้าไปในพื้นที่สองเลย โอ้ยเชี่ยโอ้โห อะไรวะ โอ้แพ้เลยกู อีกหนึ่งโหมดเนี่ยคือโหมด Operation นะครับ โหมดนี้ก็จะเป็นโหมดที่วางกลยุทธ์เพื่อค้นหาและยึดครองทรัพยากรจากฝ่ายตรงข้ามครับ โดยผู้เล่นเนี่ยจะต้องจัดตั้งทีม สาม คนเพื่อสำรวจแผนที่รวบรวมเสบียงต่างๆ และไปให้ถึงจุดหลบหนีภายในเวลาที่กำหนดครับ เสบียงที่ยึดครองได้สามารถนำไปขายเพื่อแลกรับเงินตราในเกม หรือใช้ในการต่อสู้ หากผู้เล่นพ่ายแพ้ในการต่อสู้นะครับ จะสูญเสียเสบียงนั้นไป แต่หากได้รับชัยชนะจะสามารถยึดครอบครองเสบียงของศัตรูได้ทั้งหมดครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งโหมดนะ ที่ผมมีวาร์ปไปเล่นมาแล้วนะฮะ สนุกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าอาจจะต้องหาเพื่อนมาช่วยเล่นนะฮะ ด้วยความที่เราไปเล่นกับคนอื่น มันอาจจะสื่อสารกันยาก อย่างรอบเมื่อกี้นี้ที่เล่นก็มีแค่คุณมิกนะมาช่วยผมอย่างเดียว เอออ่ะถ้าคุณผู้ชมอยากเล่นนะฮะ ก็ไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้นะฮะ Delta Force มีให้โหลดทาง พี ซี นะฮะ แล้วก็ปีหน้านะฮะ อีกไม่กี่วันเอง <laughs> แม่พูดยังกับว่ามันจะยาวนานอะไรขนาดนั้น เขาจะมีการ cross platform บนมือถือด้วย โดยใช้ account เดียวอู้แบบนี้สบายเลยฮะ คุณไม่ต้องแบกคอมพิวเตอร์ไปเล่นนอกสถานที่เล่นในมือถือ รอเลยฮะ อย่างเงี้ยนี่เป็นเกม เอฟ พี เอส ระดับ A-list เลยนะคุณผู้ชม งานภาพสวยมาก กราฟิกเนี่ยยังกับของจริง gameplay ระดับพรีเมียมเลย ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบแนวสงครามยิงเดือดๆ คุณควรจะต้องโหลดมาเล่นนะฮะ แล้วก็เขามีรางวัลพิเศษสำหรับผู้ชมที่โหลดเล่น Garena Delta Force บน พี ซี ด้วยนะครับ skin ปืนพิเศษสำหรับผู้เล่นที่ดาวน์โหลดผ่าน Garena ก็ไปลองดาวน์โหลดมาเล่นดูนะฮะ เล่นฟรีด้วยครับเกมนี้สนุกมาก ส่วนตอนนี้กระผมขอตัวอัญเชิญน้องๆใน Discord JZB มาเล่นเกมนี้ก่อนนะครับ